สวัสดีครับผมตัวนี้เป็นรีโวนะครับเอ่อเราก็ทำการเอ่อถอดตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่ามันเสียหายอะไรบ้างคลิปนี้ผมก็จะเอาให้ดูเฉยๆว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดวาล์วมันเอ่อมันรั่วหมดทุกอันเลยนะครับ นะครับ รั่วหมดทุกอันเลยก็หัวฉีดมันมาก็ <coughs> เป็นตัวนี้เป็น ไอ อาร์ มาก็อาการรั่วมา เอ่อปลายก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์เก้าสามนะครับศูนย์ศูนย์เก้าสามนะครับเบอร์นี้ ครับจะเป็นเบอร์นี้มา โอเค รุ่นนี้ก็ เอ่อพังง่ายพังได้จริงๆเลยนะครับ สี่หมื่นกว่าโลเองนะครับแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนของแท้ใส่เลยเป็นวาล์วแท้ตัวนี้เป็นแท้นะครับ แท้เลย แล้วของเทียมมามันก็จะเป็นตาเทียมโซ่อันนี้ไม่มีตาอะไรเลยของแท้ต้องใส่ถุงแบบนี้นะครับจำเอาให้ นะครับอะไรแท้ต้องใส่ถุงแบบนี้โอเค ลงข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผมอ่าฟอร์ดแอบไว้ก่อนนะครับทำเห็นแอบไว้ก่อนทำคลิปนี้ก่อนนะครับผม เออก็ดูมันไม่พังได้ไงให้ดู ให้ดูกองตัวล่างค่ากำมะถันมันสูงมากนะครับมันดำขนาดนี้ นะครับดำจนแบบ <laughs> น้ำหยดมันยังดำเลย ตอนนี้หัวฉีดผมล้างไปแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหยด เห็นปะ มันดำขนาดนี้ค่ากำมะถันมันสูงนะครับ ค่ากำมะถันมันสูงอะหัวฉีดแต่หัวฉีดไม่สกปรกเท่าไหร่นะไม่เป็นสนิมนะ ถ้าเป็นสนิมมันจะมีความชื้นก็คือมันจะเป็นคราบเหลืองๆเลย นะครับคราบเหลืองๆเหมือนเหมือนไอ้ดีแม็กอันเนี้ยจากเหล็ก ขาวๆมันกลายแบบนี้อันเนี้ยความชื้นสูงนะครับแต่อันนี้ ไม่มีคราบเป็นแบบดีแม็กเลยนะครับไม่มีเลย แต่น้ำมันค่ากำมะถันมันสูงมันก็เลยทำให้ เกิดการสึกหรอมากดู นะครับ มันหยดมันยังดำเลยคิดดู ดำปี นะครับ น้ำมันมัน ดำมาก อันนี้กองเพิ่งจะเปลี่ยนมารถสี่หมื่นโลเขาเปลี่ยนไปรอบนึงนะ เขาเปลี่ยนไปรอบอันนี้คือคือรอบนี้ก็คือพังแล้ว เขาจะกะว่าจะเปลี่ยนอีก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 รอบหนึ่งยังไม่ทันเปลี่ยนเลยพังก่อน นะครับ ประมาณนี้โอเค ไม่เหลือ